เพราะว่าเป็นเจ้าต้นๆเลยนะ
แรกๆเลย
ใช่คือเขาทำก่อนเลยแล้วขายดิบขายดีจนขาดตลาด เพราะฉะนั้นถ้า
ไม่อยากว่าถูกนะ
เขาบอ
มันมาในราคา3 บาทซื้อเลยค่ะ
กว่ารายการบุกบ้านหนุ่ยต้องเข้าแล้วอ่ะ
อุ้ยจริงๆอยากให้ไปอยากให้ไปอยากให้ไปนะ
ไปไหนครับ
อ่างทอง อ่างทองมีอะไร
<laughs>
มา
ทุกคนใครอยากให้ไปบ้านหนุ่ยพิมพ์ว่าหนุ่ยหน่อย
มีอะไรบ้าง
ผัดไทยเล็กอร่อยมาก
ผัดไทยอีกแล้ว
อายุ80 นั่ง
ผัดไทยอีกแล้ว
ในตอนคืนนะหมูก็ไม่มีกุ้งก็ไม่มีแต่อร่อยมากมีแต่ไข่กับ
กินคู่กันนี้
อร่อยเลย
อุ้ยพิมพ์ชื่อเต็มเลย
เฮ้ยหนุ่ย
เรียกร้องเลยอ่ะเรียกร้องเลยอ่ะ
ทุกคนดูไม่ไหวแล้วสภาพตอนเนี้ย จริง
จริงเอางี้ดีกว่าเรารู้กันอยู่
วัดทองเขาถามว่าวัดทองคุ้งไหม
เอ้ยไม่ใช่อันนั้นเจ้าหนึ่ง
แปลว่า เจ้าหนึ่งเจ้าหนึ่ง
อันนั้นวัดต้องวิ่งเจ้าหนึ่ง
วัดทองคุ้งนี่ตำนาน
วัดต้อง มันจะแห้งๆแต่ยายเล็กนี่คือเยิ้มๆอยู่วัดจุฬาแต่บ้านผมไม่พิษห่างบ้านผมแค่กิโลเดียว
แล้วยายเล็กอยู่ไหนครับหน้าเซเว่น อ๋อ
ไทยเล็ก
เป็นร้านดังเป็นร้านดัง
ดังมากผัดไทยเล็ก ประตูผีว่าแน่ๆผมไปกินมาแล้วนะ
อันนี้
ผมไปกินมาแล้วนะ
สู้ได้ไหม
คนละเรื่อง
ผมกินคำเดียวแล้วผมวางเลย
นี
นี่เรื่องจริงไปถามประตูผีเลยว่าเขาถามว่าทำไมถึงวางแสดงว่าคุณไม่เคยไปกินผัดไทยเล็กคุณต้องไปกินผัดไทยที่อร่อยที่สุดมาก่อน
่
โอ้
อ๋อ
แล้วเปิดขายได้ครับ นี่เรื่องจริงฝากไปถึงประตูผีด้วย
เออ
แสดงว่าคุณไม่เคยไปกินผัดไทยที่อร่อยที่สุด
เราต้องไปละไปหายายเล็กกัน
อย่าไปเสียเวลาต่อคิวยาว ไปหาหนุ่ยอ่างทอง
ขับไปกินที่อ่างทอง
ชั่วโมงครึ่ง
เขาขับออกจากบ้าน10 นาทีไปกินประตูผีได้แต่เขาต้องขับชั่วโมงครึ่งไปกินที่อ่างทอง
อ่า
ต้องอย่างนี้
เสือ
หนุ่ยหนู
กะทิหน่อย
ทุกคนบอกว่าให้ไปบ้านหนุ่ยตอนนี้พิมพ์มา84แล้ว
ไป
อ่างทองแค่ปากซอย
ซื้อให้ได้ก่อนแล้วค่อยไป ดุย
อยากพาไป
แต่หนุ่ยขายได้เยอะแล้วนะ
เอายอดได้ก่อนเท่าไหร่
หนุ่ยขายได้เยอะมากแล้วนะ
กี่อัน เราขายไปแล้วเนอะรอบนึง
ใช่แต่ว่าหนุ่ยก็ขายได้อย่างที่บอกว่าราคาดีมากตอนนี้เท่านี้แล้ว
กี่ห่อ ขายไปกี่ห่อ นุ้ยขายไปกี่ห่อ
หนุ่ยขายไปน่าจะสัก เป็น10อะ สุดยอดเลยนะ
อยากให้ไปอยากให้ไป
หนุ่ยอาจจะเหมาะกับการไลฟ์ก็ได้นะ
เออ
ไหน
ก็หนูบอกว่าเดี๋ยวหนูจัดการเอาช่องให้หนุ่ยไลฟ์
มีอะไรเล่าให้ทุกคนฟังอีก
เอางี้มาทุกคนอยากให้ดู
เขาชอบผู้ชายขี้โม้ไง
บรรยากาศบ้าน
ให้บรรยากาศ
ให้
อุ้ย
บ้าน
ดูบรรยากาศบ้านให้ดูบรรยากาศบ้าน
ไอ้ หนุ่ยไม่ใช่
ให้ดูบรรยากาศบ้าน
หนุ่ยอยากจะโชว์บ้านตัวเอง
ไหน
ผมไม่ได้โม้อ๋อผมไม่น่าไป
นี่ โอ้ยบ้านเห็นแม่น้ำอ่ะ
เอาผมไม่น่าไป
อ่า
ตรงไหนตรงไหน
แล้วมันจะหลอกหนูไปซื้อที่ห้างมาด้วยนะ
เห็น อย่างงู้นเห็นอย่างนี้
นะ
หนุ่ยคือเศรษฐีอ่างทองนะ
หลังใหญ่ๆนี่เลยเหรอ
ผมอยากให้ไป
นี่
โอ้โห
บ้านหนุ่ย
แล้วเดินไปหน่อยก็ผัดไทยเล็ก
โอ้
คิดดูดิเนี่ย
หนุ่ยเศรษฐีอ่างทองนะครับ
เอาตรงเนี่ยผมจะบอกว่าไงนี่ตอนแรกอยู่หลังนี้
เห็นอย่างนี้
จ๊อกทำงานกับพี่บุ๋ม2 ปี ขยับมาเป็นหลัง
นี่
โอ้โห
ตอนแรกอยู่หลังไหนนะ ตอนแรกอยู่หลังไหน
หลังนี้เล็กๆหลังนี้อยู่หลังเห็นหลังคาเล็กๆเนี่ย
ไหนวะ ไหนหลังคา
อยู่เก่า
นี่ไงหลังคาหลังนี้หน้าหลังคาเนี่ย
ไม่ตอนนี้เรียกของเก่าปะ
แล้วทำงานกับพี่สองที
เป็นไงเป็นไง
ว้า
มันขนาดนั้นเลยเหรอ มันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
คุณดูบอสผมแล้วผมจะโกหกคุณเพื่ออะไร
เออ
อะไรเพราะคุณต้องใช้ผมซื้อคุณต้องใช้ผมซื้อ
เออ
ซื้อเยอะๆนะคะ
มองคนไม่ผิดสามคนเนี้ยช่องแก้มเป็นรีวิวเตรียมได้เลย
ทุกคน มีอะไรจะเล่าอีกไหมครับ
แล้วเขาใส่มาแบบ
เขาบอกว่าสุดยอดพี่หนุ่ย
เป็นไงเป็นไง
พี่หนุ่ยขี้โม้แล้ว
เฮ้ยผมไม่ได้โม้บ้านผมจริงๆนี่บ้านผมจริงๆ
เดี๋ยว
ตะกร้าที่พี่พีทบอก
เราจะ
สุดแล้ว
ปักเซเราก็ไปมาแล้วทำไมเราจะไม่ไปอ่างทอง
เออ อันนี้จริงอันนี้จริง
เดี๋ยวขอกลับจากปากช่องรอบนี้ก่อน
เออ
เราจะไปอ่างทอง
จริงเนี่ย
จริงครับ คืออยากไปดูบ้านหนุ่ยแบบไม่ว่าโรตีไม่ว่าผัดไทยข้าวขาหมู
ปลาสลิดปลาสลิด
แม้แต่ทั้งปลาสลิดทุกอย่าง
คุยแบบ
ทุกอย่างไม่มีที่ไหนอร่อย กว่าอ่างทองอีกแล้ว จริง
คุยจังเลยวิเศษชัยชาญเนี่ย
ๆอ่างทองหน้าตาเป็นยังไงเนี่ย
ไอติมกะทิเคยเห็นไอติมกะทิ
ไอติมกะทิ
มหาชัยว่าแน่ๆนะไอติมถังกะทิอ่ะ
เอ
ยายคนแก่จริงไหม ขายเป็นโลโลละ
โลละร้อย
โลร้อย หวานมัน นมไม่ต้องใส่ปกติไอติมกะทิต้องใส่นมใช่ไหมยายคนนี้ไม่ต้องใส่นมไอ้หนู
เขาบอกว่าบ้านหนุ่ยอร่อยทุกอย่าง
ไอ้หนูบอกว่าผมบอกว่าป้าผมชอบกินหวานนมผมไม่ต้องผมไปกินก่อนแล้วถ้าไม่อร่อยก็มาเอานมที่ป้า
เออ
หนุ่ยขี้
มาเอานมมาเอานมที่ป้าด้วย
เอานมไปเติมมันไม่หวาน
ไอติมชื่ออะไรนะ
นะ
เขาถามว่าไอติมชื่ออะไรนะ
ไอติม
ยายนมไง
ไม่ได้อยู่เดี๋ยวก่อนนะ
ได้อะไรไม่รู้
ยอดจะไม่ขยับนะหนุ่ย
ซื้อไอติมเฮ้ยไม่ได้
ขาดพี่นนท์ พี่นนท์นอนแล้วพี่นนท์ไปจับงูแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ยอ๋อสงกรานต์สงกรานต์เนี่ยมันเป็นแบบพอเรานั่งคุยกันนั่งล้อมวงกัน
อะไรก็ได้
ขับรถหรือว่าฉีดน้ำกันนั่งกินข้าวกันอะไรเงี้ยก็จะมีหมึกไว้แก้มได้
แก้ม
ไว้กอบแก็บได้
เอาหนุ่ยไม่ตายไหมพูดต่อ
ลิ้นหนุ่ยชาเราแป๊บ
พี่หนุ่ยกินไปสองซองแล้วครับวันนี้
ซื้อสองซองเถอะซื้อนะขอร้องซื้อกัน เนี่ย
ไม่แต่พี่ว่าเขาอยากเห็นหน้าหนุ่ยนานๆในไลฟ์ก็เลยไม่โกรธกันสักที
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวสวิตช์ channel เดี๋ยวจะตั้งกล้องดูหน้า
เออไม่พูดอะไรเลยนะ ดูหน้าอย่างเดียวเลยนะ ให้ดูหน้าไปเลยยาว
ไหนมีเรื่องหากินไหมแบบเรื่องเด็ดเลย
เยอะ
อ่างทองเยอะ
เวลาจีบสาวอะทำไง
ไปจีบสาว
อ่างทองเยอะอ่างทองเยอะอ่างทองเยอะ
สมัยก่อนนะตอนจีบแฟนอะ ตอนจีบบิวอะ
มีเรื่องเล่านะ
เอ้ย
ตอนจีบเดียวมีเรื่องเล่านะ
เอาขอย่ออีกสัก400ไป
เดี๋ยวเล่าฟังเรื่องเนี้ย
เร็วๆ
สำหรับผู้ชายที่ไม่มั่นใจผู้ชายอยากจะเด็ดนางฟ้ามาอยู่ข้างกาย
เออ
อ๋อ
โอ้ย
เอาจริงวะผมหน้าตาอาจจะไม่ได้หล่อมากแต่แฟนสวยนะ
แฟนดูอยู่แฟนรีบพูดก่อน จะมาฟังเรื่องเล่าหนุ่มอ่างทองกันดีกว่าเร็ว จ่ายตังค์ก่อนแม่เลย400
อยู่แล้วผม
มีคนรู้จักอยู่แล้วว่า นี่ บันนี่ บันนี่น่ารักเห็นไหม
หน้าตาไม่เหมือนพ่อ
ฮะ
เฮ้ยใครอ่ะเฮ้ยใครอ่ะ ใคร
ตลกปะ
ใคร
คนไม่กด และยังหลอกด่าด้วย
ไม่ซื้อไม่ว่า แต่อย่ามาว่าหน้าตาพี่ โอ้ พยาบาลก็ว่าแล้วอย่ามาว่าให้พี่มันช้ำใจมากกว่านี้เลย อุ้ย
เห็นแบบนี้ต้องบอกงี้ว่าเห็นแบบนี้หนุ่ยเป็นคนเซนซิทีฟมากนะครับ
ใช่
ถ้า
ผู้ดำเนินรายการหลัก
จริงๆจะบอกว่าปกติเนี่ยเห็นอย่างเงี้ย น่าจะเป็นคนที่ ถ้า จะบอกว่า ตอนแต่งงานถ้าเห็นใครร้องไห้ได้ตั้งแต่ต้นยันจบงานแต่ง
พี่พีท
ใช่
นอกจากเขาก็คงมีหนุ่ยนี่แหละ
ใช่ร้อง
น้ำตาอาบแก้ม
โอ้โห โอ้โหเจ้าสาวเช็ดน้ำตาให้อ่ะ
ได้
เพื่อนเพื่อนก็มาก็เอะอะก็ร้องใครมาลดไอ้เนี่ย
ตอนเขาลดน้ำ
ก็ร้อง
ร้องไห้
ร้องไห้ทุกอย่างมันตื้นตันใจ คือเราไม่คิดว่าคนอย่างเรามันจะมีใครรักเคยเป็นไหมมันจะมีคนเดี๋ยวนั่งเล่าเลย มันจะมี
เขาบอกว่าหน้าอย่างโหดเป็นใจโหมดคิตตี้
ใช่ มันจะมีหลายๆคนแหละที่คิดว่า เขาเรียกว่ายังไงอะ ไม่มั่นใจในตัวเองไม่มั่นใจในความรักอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
แล้วผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะพี่พีทนะหมายถึงว่าผมเคยคิดว่าเฮ้ยมันจะมีใครสักคนไหมวะที่แบบว่า
อ่ะ
จะมาแบบ รักเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
เคยคิดอย่างนั้นเลยแล้วทีเนี้ยแฟนผมคนปัจจุบันเนี่ยหมายถึงว่าเนี่ย แม่ของมันนี่เนี่ย บิวนี่แหละก็เลยบอกว่า
เจ็บมาก
ณช่วงเวลานั้นเนี่ยคือเขาก็เป็นคนสวยคนนึงแหละของโรงเรียนนะแต่ว่าเราอ่ะไม่ได้หล่อมากเราก็เป็นแบบเด็กเกเรอะไรอย่างเงี้ย
ของ
ก็ไม่ต่าง
แต่เราก็คิดว่าเฮ้ย เขาเรียกว่ายังไงวะ เราเนี่ยสามารถจะแบบใฝ่คว้า
ไปจีบเขาได้
ไปจีบเขาได้หรือเปล่าคิดไปตลอดนะว่าเฮ้ยเขา
อ้าว
อยู่ข้างบ้านกัน
ไม่อยู่ข้างบ้านอยู่โรงเรียนเดียวกันอยู่โรงเรียนเดียวกันแต่ว่าเราไม่ได้เป็นแบบสเปคเขาอะไรเงี้ยเราก็
แต่ตอนไปแบบเรียนมหาลัยก็ยังเจอกัน
ไม่เจอเลยไม่เจอเลยไม่เจอเลยเจ๊
ไม่เจอเลยเจอกันที่โรงเรียน
ไม่เจอเลย
แต่คือปิงเขาตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
ปีตั้งแต่ม.ปลาย
โอ้
จริงๆไม่เจอเลย
แล้วมั่นใจไหมว่าจะเอาคนนี้ให้ได้ฉันจะเอาให้
แล้ว
ไม่คิดอะไรให้แต่ว่าบอกกับปุ๊บเจอเพื่อนอะเฮ้ยบิวเป็นไงบ้างวะ
ได้
บิวคบกับใครอยู่วะอะไรคือถามไถ่เขาตลอดว่าเฮ้ย
คือชอบเขามานานแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
คือ มันไม่ได้เชิงชอบแต่แค่คิดว่าเขาคนสวยคนหนึ่งในโรงเรียนพูดง่ายๆเหมือนดาวอะ
บอกชอบเขาก่อนจบ
ไม่เพราะว่าไม่กล้าเพราะว่าโอ้ยเขาดาว
ไม่ แล้ว
ไม่บิวเขาขาวจั๊ว
ไง เป็นตอนเด็กๆเขาแบบตัวเล็กๆของดาวของโรงเรียนอะไรเงี้ยแต่ผมมันเซอร์อะไรเงี้ยมีหนวดตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยเพื่อนก็ว่าผมหน้าแก่หน้าแก่บอกไม่ได้หน้าแก่
หน้า แบวใช่ไหม
เพราะว่า
แต่ผมใช้ครีมตั้งแต่เด็กๆคือเป็นคนใช้ครีมไงใช้ครีมมาเยอะตั้งแต่เด็กๆคือผมหน้า
เขาบอกว่าระวังผิดชื่อนะ
แม่หน้าผมเป็นอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กแล้ว
เขาบอกว่านั่น
เพราะใช้ครีมมา
ใช่คนอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยผม40หรือเปล่า45หรือเปล่าไม่ใช่ผมเพิ่ง35หน้าผมแก่มันเกินไปหน่อย
วันนี้เอ้ยเตรียมกล่องทิชชู่ให้แม่
คิว
ไม่ตอนนี้ต้องเรียกว่าพี่หนุ่ยค่ะพี่หนุ่ยค่ะ
ใช่ไม่เดี๋ยวเราเดี๋ยวย้อนไปก่อนย้อนไปก่อนโอเคเรา
นี่ขนาดไม่อยากเล่านะ
อะคิดเสมอว่าเฮ้ย เราจะได้เป็นแฟนเขาหรือเปล่าใช่ป่ะอันนี้คือเรื่องจริงนะอันนี้คือเรื่องจริงว่าเราจะได้เป็นแฟนกันเปล่าวะ
บิวฟังอยู่ป่ะ
ที่มาของคำว่าสอยดาวเขาบอกอยู่ข้างใน
เฮ้ยอันนี้เรื่องจริงคุณพูดถูก
เขาฟังอยู่แล้ว
นั่นแหละแล้ว
เขานั่งยิ้มแล้วน่ะ
อย่างนี้ พี่พีทก็คือว่าอย่างนี้พอวันไหนวันหนึ่งใช่ไหม
ครับ
มีโอกาสได้เจอกัน
อืม
นั่นคือหลังจากที่เรียนจบแล้ว
เฮ้ย เรียนจบแล้วผมเรียนจบมหาลัยเขาเรียนจบทุกอย่างมันผ่านไปนานมากแล้วอะ
เราก็ไม่ได้เจอกันเลย
ไม่เจอกันเลยแต่ผมยังคิดว่าเฮ้ยเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย ไปเจอเขา
แล้วคุณไม่มีแฟนคนอื่นเลย
อ๋อที่มหาลัยอ่ะ
ผมก็มีคือผมก็มีคือเราก็ไม่ใช่ว่าเราจะ โสดเพื่อจะรอเขาอะไรอย่างเงี้ยเราแต่มันก็ใช้ชีวิตอะเราก็มีแล้วพอมาเจออีกทีก็คือวันลอยกระทง วันลอยกระทงที่อ่างทอง
อ่า
ผมก็ไปกับเพื่อนแต่เขาไปกับแฟน
อ่า
อ่า
โอ้
เฮ้ยโอ้ได้ป่ะ
น้ำตาน้องโอ้โหเอาสองแก้มโอ้โห
โอ้ ใช่
พี่เก่ง
มันไม่ได้ชอบกันนะแต่เราเหมือนเราอกหักอะ
อยาก ไม่ต้องขอ
เจ็บจี๊ด
ไม่ได้เป็นแฟนกันแต่เหมือนไม่
ตอนนั้นไม่มีแฟนตอนนั้นไม่มีแฟน
ผมไม่มีแฟนแต่เขามีแฟนแต่
เขาพาแฟนไป
แต่พอไปเห็นกับตาแล้วมันแบบเหมือนอกหักเลย
เฮ้ยเหมือนอกหักเฉยเลยอะคุยก็ไม่ได้คุยแต่เขาก็ทักเหมือนกันแล้วเอ้ยพี่นุ้ยอะไร
อ่า
เราก็แบบไม่เคยกูรู้สึกเจ็บว่ะ
เออ
ไม่ได้เป็นแฟนกันอะ
อย่างนี้เขาเรียกหลงรัก
ไม่ได้เป็นแฟนกันอะ แล้วมันจะวันลอยกระทงอะ เจอกันวันลอยกระทงอะร้องไห้
เออ โอ้โห
ผมเอ้ยจะขาพูดเล่นยังอัดเทปอยู่นะผมพูดสิ่งนี้บนเวทีที่แต่งงาน พี่บุ๋มบนเวทีที่พูดใหม่อะผมพูดเรื่องนี้นะ
ไม่แล้วแบบตลกตลกอันนี้ตลกผมมาจำได้คือ ตอนที่ตัดคลิปตอนที่ขอแต่งงานอ่ะผมถามว่าตัดมาซึ้งหรือเปล่าซึ้งสิ ผมบอกว่าทำไมซึ้งก็ตัดไปร้องไห้ไป <laughs> หนุ่ยตัดไปร้องไห้ไป อ๋อตลก
เฮ้ยอะไรใครซื้ออะไรเพิ่มป่ะ
แล้วไงต่อ
เฮ้ยอะไรใครซื้ออะไรเพิ่มป่ะ
เคยซื้ออะไรบ้างวะ
ทุกคน ถ้าใครอยากรู้หรือแบบ จะให้กำลังใจหนุ่ยก็กดซื้อหมึกกรุบ
เจ๊ไม่ต้องซูมมาก
ไม่ได้ต้องสู้
ได้นะ
ไม่ต้องซูมอะไรอย่างนี้ได้ไอ้อยากเห็นซองนี้ด้วยไงคือเขาเผลอๆมันแบบ
อ่า
ฟังอยู่แล้วมือลั่นมันซื้ออย่างเงี้ยผมก็ได้ยอดอีกแล้ว
เออ
แต่ผมน่าจะประมาณปีหนึ่ง
เออ
ไปเจออีกที
ผ่านไปปีนึง
พี่บุ๋ม
ทำไม
ไปเจออีกทีงานแต่งของเพื่อน
ตอนแรกดู
แล้ว
เออ
ไม่งานแต่งของเพื่อนรู้ว่าทำไมเพื่อนผมแม่งได้แฟนอยู่ข้างบ้านของบิว
เออ
คือแม่งโลกแม่งกลม
เขาก็เลยไปด้วยเขาก็เลยไปด้วย
เขาก็เลยไปด้วยเพราะมันบ้านติดกันผู้หญิงคนนี้เพื่อนผมมีแฟนอยู่คนนึงอยู่บ้านติดกับบิวเลย
อ่า
เออเออ
แล้วผมก็ไปงานแต่งนี้บิวก็มางานแต่งนี้
ก็มาเจอกัน
มาเจอกันอีกแล้วโอ้โห
แล้วเขามาคนเดียวหรือว่าไง
มากับแม่
อ๋อโอ้ยแล้ว
ครั้งนี้ผมบอกว่าเฮ้ยหรือยังไงวะหรือเขาจะเลิกกับ่แฟนกันหรือเปล่าวะเราก็ไม่ได้อะไรเราก็แบบทำ
นี เออ
feel เอ้ยสบายดีไหมอะไรเงี้ยเอ้ยเดี๋ยว add ไลน์ก็มันเป็นเหมือน add ไลน์นะตอบคำแบบตอบแบบถามไปอาทิตย์นึงมันตอบอะไรเงี้ยเพราะว่าเอาจริงคือเป็นพี่น้องอะไรอย่างงี้
แสดงว่าเขาไม่สนใจเพราะว่าถ้า
เขา ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร
ผู้หญิงแบบถามคำแล้วตอบ 3-4 วัน
ก็เราอะถอดใจไปแล้วเราถอดใจไปแล้ว แต่มันมีเรื่องพีคกว่านั้นอยากรู้ไหมอยากรู้ไหม
เออ
อยากรู้ใช่ไหม
ไม่ตอนที่อ่างทอง
กดซื้อไอ้หนู
ก็ซื้อ
กด
มันต้องมีเบรก
ก่อน 158 บาท
มันต้องมีเด็ก
เออ
เพราะว่าเรามี
สมศักดิ์ศรีโปรดิวเซอร์แก้มพีช
contact กันอยู่แล้วไงพี่พีท
อ่า
ผมว่าจังหวะนี้แหละ
เออ
ผมก็ส่ง
ไปขอโหสิเขาเหรอ
ไม่ใช่โหสิพี่พีทเอาที่ทำไมพี่พีท
เอา
เราเป็นคนรู้จักกัน
จะบวชอ่ะ
ผมจะผ่านไปขอได้ เราไม่ได้เป็นคนรักกัน
เออ
เราแค่เราไม่ต้องโหสิ
เอาเหรอโอเค
แพ้ใจ
เราไม่เคยทำผิด
หรือว่า
เขาบอกว่าแพ้ใจฟังเพลินซื้อแล้ว
เออ หรือ
คุณทำถูกต้อง
ว่าไปชวนเขาถือหมอน
ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่
อันนั้นก็ข้ามขั้นไปหนู
แล้วข้ามขั้นไป
เออนี่แล้วนี่เพื่อนเขาก็ชื่อ
ชู
เออเออเออ
ถึงไหนแล้วถึงอ๋องานบวชงานบวชผมจำ
อ่า ลุ้นว่าลุ้น
น่าจะประมาณ
ลุ้นว่า
บวชมีนาเมษานี่แหละ
เออ
ผมส่งล่วงหน้าไปประมาณ1 เดือน ก็ส่งไปเหมือนเดิมก็ส่งการ์ด
ส่งอะไร ชวนไปบวชเอ้ยไม่ใช่ชวนไปงานบวช
ส่งไปบวช เขาบวชไม่ได้ส่งไปบวชทำไม
ชวนไปงานบวช
ไม่เราไม่ได้เหมือนแบบส่งการ์ดไปว่าเอ้ยเดี๋ยวพี่จะบวชนะอะไรอย่างงี้แล้วก็ส่งการ์ดไป
ไปบวช
อ่า
เขาก็เหมือนแบบ ก็คงตอบมาแล้วเราก็จำไม่ได้ว่าตอบแล้วก็โอเคค่ะอะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็ทิ้งไปเพราะมันไม่ได้แบบเราไม่ได้เป็นแฟนกันไงเราก็เหมือนแบบเชิญในฐานะคนรู้จักกันอะไรเงี้ย
อ่า
อ่า
แล้วก็
แต่ใจอยากถามก่อนใจข้างในอยากให้เขามาไหม
อยากให้มาใจอยากให้มาอยู่แล้วไม่งั้นเราไม่ให้จะให้ไปได้ไงงานบวชต่างจังหวัดจะบอกก่อนมันจะไม่เหมือนในกรุงเทพ
เอ้ย
ยังไง
ต่างจังหวัดมันก็จะมีแบบกินเลี้ยงเนาะมันจะมีกินเลี้ยงแล้วเช้ามาค่อยบวชอะไรอย่างงี้
อ่า
อันนี้จะให้เล่างานบวชไหม
บอกเขามาไม่บวชแล้วนะ
เดี๋ยวงานบวชค่อยเล่าดีกว่า
เออ
ข้ามไปเลยข้ามเดี๋ยวงานบวชมีเล่าอีกเพราะว่าตอนเย็นของคืนวันนั้นอะต่างจังหวัดเขาต้องกินเลี้ยงก่อนนะ
เขาต้องกินเลี้ยงก่อนเป็นหน้า
เป็นนาคนะ เป็นนาคก่อนนาค มันเอาร้องอะไรนะ
ไม่เรา
มันต้องวนโบสถ์3 รอบอะไรฮะ
ต้องขี่ม้าหรือว่าขี่คอบวช
ขี่คอต้องขี่คอเป็น 3 รอบ
ขี่คอแล้วกระโดดเย้ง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 
ไอเราก็มอง คือมันมาแล้ววะ
เออเออ
เฮ้ยเราจะบวชแล้วยังมองอีกเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าก็มองเหมือนว่างอใครมาบ้างอะไรเงี้ยพี่เพื่อนพี่น้องอะไรเงี้ย
เฮ้ย
ใจฟังเพลิน
เรื่องราวของชีวิตคู่ผม
ยังไง
ที่จะมีลูกเป็นบันนี่และชีวิตคู่ผม
เมื่อไหร่อ่ะติดตามต่อไป
หมายถึงว่า ไม่หมายถึงว่าเรื่องราวในชีวิตผมเนี่ย กับครอบครัวผมเนี่ย
อ่า
มันเกิดขึ้นณวันนั้นนะ
ติดตามตอนต่อไป
นี่เรื่องจริงนี่เรื่องจริง
โห
วันที่บวช
วันที่บวช
EP 2
เป็นไร
จริง
ปิดไลน์ละ
โอเคแล้วพรุ่งนี้มีไลฟ์ต่อกี่โมง ไอคนก็อยากเล่า
อันนี้อยากเล่า
ไอคนก็อยาก
อันนี้คืออยากเล่า
อยากเล่า
อันนี้คนอยากเล่าเองละ
เราให้เล่าถึงจุดไคลแม็กซ์พอเราปิดไลฟ์
ชีวิตนะมันต้องสู้ต่อ
เร็ว
เอาแล้ว
พี่ฉันได้กิน
มึงกุ๊บ
น้องฉันได้กิน
มึงกุ๊บ
พี่ฉันได้กิน ฉันต้องได้กิน
มึงกุ๊บ ต่ออีกรอบนึง
ชีวิตนะ
พร้อมกัน
จากปลาทะเลอาหารสดๆอ่ะมังพลิกชีวิตได้เพราะวันนี้แหละ
เออ เพราะอะไร
เพราะอะไร
มึงกุ๊บ
เพราะอะไร
มึงกุ๊บ
มันคืออะไร
มันคืออะไร
ตัวนะครับ
มันคือ อะไร มันมี
อ้าวไม่มีใคร
ใครได้กินอีกเอาใหม่
มันคืออะไร มันคืออะไร เอาไม่ร้อง
มันลดยังไง
พี่ดูเหมือนพี่ใหม่ Powerpuff Gay เลย
พี่ใหม่อีกแล้วเหรอโอเค แม่ฉันได้กิน
มึงกุ๊บ
พ่อฉันได้กินพี่ฉันได้กิน หนุ่ยต้องได้กิน เอ้ย
ขอ200,000ขอ200,000จะให้หนุ่ย
โอเคเอาพอแล้วพอแล้ว
เร็วขอ200,000
โอเคโอเครอบที่3ต่อพอถึงโบสถ์เสร็จปุ๊บหลวงพ่อต้องได้กิน
ไม่ได้
หลวงพ่อ
ยังไม่ถึง นี่ค่ะเท่าไหร่
พอถึงโบสถ์ พอถึงโบสถ์
ตอนถึงโบสถ์ตอนโบสถ์อ๋อ
ยังเราไม่ได้
อ๋อไม่ได้ไม่ละขอ
จะเงือ
เพราะว่าเวลาบนเนี่ยมันจะวนทั้ง3 รอบแล้วก็ต้องไปแตะเสมา แล้วก็ต้องมาโยนเหรียญต้องมาโยนเหรียญเสร็จปุ๊บแล้วพอเข้าไปในโบสถ์เสร็จปุ๊บ เราถามหลวงพ่อว่าหลวงพ่อต้องได้กิน
มึงกุ๊บ
รบกวนนะคะใครจะติดต่องานโปรดักชั่นรบกวนผ่านแก้มบุ๋ม รบกวนผ่านแก้มบุ๋มนะคะ
หยอกหยอกโทษโอ้โหหลวงพ่อผมไม่ได้ลบหลู่นะหลวงพ่อผมขอโทษ
แก้มผมเป็นผู้จัดการเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่า
หลวงพ่อถามว่ามันคืออะไร
มันคืออะไร
มันคืออะไร มันกินยังไง
มันอร่อยมาก โอเค
เข้าโบสถ์ได้
เล่ายาว
โอเค
เข้าโบสถ์
ชุดที่เป็นนาคใช่ไหมเจ๊มันจะกลายเป็นชุดพระแล้วพี่พีท
ใช่
เราต้องใส่ชุดพระแล้ว
มาแล้ว
หนุ่ยมีแต่หนวดเขา
ใช่
ลกลุงลังมากเลยอ่ะ
นี่ออกมาดูแบบสะอาดเลยดูแบบ
มันดู
ไม่ได้เป็นโจร
หลวงพ่อยังงงอ่ะหลวงพ่อยังงงอ่ะเพราะตอนใส่ชุดเป็นอีกแบบหนึ่งพอออกมาแล้วหลวงพ่อยังงงอ่ะ
แล้วหลวงพ่อบอกว่ามันคืออะไร
พอแล้วหมดเลย นั่นแหละเดี๋ยวเข้าเรื่องก่อนเดี๋ยวคนจะงงที่เจอคือ บิวอ่ะ มากับแม่ เฮ้ยพูดแล้วขนลุกพูดแล้วขนลุก
มาจังหวะแบบ
ผมก็งงมากคือเฮ้ย
เจ้าอาวาสเขาบอก
เฮ้ยงงมากงงว่าบิวมากับแม่ แบบอยู่ๆก็มาบิวบอกว่าไม่รู้อะไรเหมือนกันว่า
โดนใจ
ไม่รู้ว่าโดนใจว่าอยากมางานพี่หนุ่ย
โอ้
ไม่ทันงานเพราะว่านึกขึ้นได้ไงว่าอ๋อวันนี้งานบวชคือมาก็จบแล้วผมไปเป็นชุดพระแล้วไม่ได้มาวนไม่ได้มีงาน
พี่โอ๊ตปราโมทย์เลยความพูดการจาหน้าตา
ผมเหมือนหลายคนแล้วนะ เอาดี
ต่อ
บิวก็ไม่รู้ว่าโดนจิตโดนใจมา แล้วก็มาแล้วผมก็ตกใจเฮ้ย มาได้ยังไงวะเนี่ย ก็เราก็สำรวมแล้วไงเพราะเราเป็นพระไง
แต่ในใจ
ก็แต่ก็ไม่รู้ก็ปลื้มใจแต่เราก็แล้วก็ไม่ได้แบบมันแสดงออกไม่ได้แล้วอะเราเป็นพระแล้วก็ยืนถ่ายรูป แล้วพอถ่ายพอเสร็จปุ๊บแม่ของผมอะ ก็เอาขนมเอาของไปให้อะให้แม่บิวอะแล้วเขาก็กลับไปแล้วจังหวะผมบวชประมาณ3 เดือน พอออกมา ผมก็ทักกลับไปเหมือนเดิมมันก็ออกมาแล้วก็ทักไปคุยกันนะขอบคุณมากนะที่มานู่นนี่
ค่ะแล้วช่วง3 เดือนนี่มี
ไม่เพราะว่ามันเราเป็นพระอะไรเรา เสร็จปุ๊บ ความรู้สึกมันเปลี่ยนละ เฮ้ยพอเราทักเขาไปอ่ะ เขาตอบเราแล้ว คือทักไปแล้วตอบแล้วหมายถึงว่าตอนแรกคือเฉยๆ
อ๋อกลายเป็นแบบคนสำคัญมาก
เริ่มมีเราก็เริ่มเฮ้ยพอเขามีใจเราก็เริ่มบุกละ เราก็เริ่มแบบเฮ้ยหรือว่าเขาชอบเราในแบบนั้นถ้าเรามีผม
หมายถึงในผ้าเหลืองอะเหรอ
เราไม่รู้เราคิดไปเองเราคิดไปเอง
ไม่มีผม
หรือว่า เราก็คิดไปอย่างนั้นไงหรืออะไรเงี้ยก็เลยก็คุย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 ก็แบบเริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆพัฒนาขึ้นเรื่อยๆจนเดี๋ยวมันมีเรื่องราวเยอะแหละจนที่แบบเขาตัดสินใจที่แบบเราจะเริ่มคบกันนะ จริงๆแล้วพอคบกันแล้ว
ประทับใจในออร่าวันนั้น
คบกันแล้วนะคบกันแล้วแบบคบกันแล้วแล้วก็มาถามอีกทีว่า มันมีอะไรโดนจิตโดนใจแบบบิวบอกว่า ไม่รู้เหมือนกันแต่พอออกจากโบสถ์อ่ะมันรู้สึกว่าแบบว่า
แล้วบิวคือปิ๊งหนุ่ยวันนั้นเลยเหรอ
เขารู้สึกว่าเขาก็รู้สึกดีอ่ะ
ปิ๊งประทับใจ
เขาประทับใจอ่ะเขาไม่ได้ คือ
วันที่เห็นในผ้าเหลือง
ใช่ จริงๆจริงๆแต่ก่อนหน้านี้แต่ว่างานแต่งอ่ะไองานแต่งอ่ะผมจัดเต็มเลยนะเซ็ตผมโอ้โหผมใช้ว่าคำว่าหล่อดีกว่า
หล่อ
งานแต่งที่เจอคอนแทคกันอ่ะแต่ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย
เออ เออ
แต่พอผมออกมาจากถือตะปัดออกมา
ออร่าแสงออก
แล้วผมสุขุมอย่างเงี้ย ไม่รู้เขาคิดยังไง
ไม่เขาคิดว่าอย่างน้อยหนูก็น่าจะเป็นคนดีแหละ
ใช่เพราะผมบวชให้แม่ผม
เออ
ใช่ นั่นแหละหลังจากนั้นมาก็เลยคุยกันมาเรื่อยๆแล้วก็ได้คบกัน
อ๋อ
ผมจะบอกเรื่องนี้ก็จะบอกว่าอย่าไปท้อแท้ความรัก ความรักมัน
ฟังไว้สองผู้ชายอีกสองคนไปยืนข้างหลัง
ใช่
เนี่ยอย่าไปท้อแท้
มันอาจจะมีโอก
โสด
ถ้าเรา
เนี่ยสองคนเนี่ย
ถ้าเรานั่นแหละประมาณนั้น
และตูนเนี่ยอย่าไปท้อแท้กับความรักแบงค์ด้วยน่ะ
เออ
ดูลูกพี่เขาเนี่ย
ประมาณนี้
ลูกพี่เขาลากไปนู่นไปนี่ไม่มีเวลาไปหาสาวเลย
ก็เขาลากเอะอะเขาก็ลากเข้านั่นน่ะ
ใช่
เออ
กลับอ่างทองน่ะ
เขาจะมีเวลาไปหาสาวยังไงล่ะ
ของดีเนี่ย
ใช่ประมาณนี้
เรื่องจริงๆ
ร้านไอติมนมยานมป้าน่ะ
จริงๆเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าอกหักปุ๊บ ไปบวชก่อน
ไปบวชพระใช่
ไปบวชก่อน
ไปบวชไปบวช
ไปบวชก่อน
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
ไม่รู้ว่า
ใช่ไปบวชก่อนเดี๋ยวเราจะคิดออกเอง
ใช่
มันจะย่อมมีเรื่องดีๆ
ใช่
รอเราอยู่เพราะว่า
แต่จริงๆแล้วมันมีเยอะมันมีเยอะความรักอะแต่มาจะบอกว่านั่นแหละมันคืออย่าไปท้อแท้กับความรัก
เอาไปบวชหรือยังคะสองคนข้างหลัง
เยซูบอกว่าพรุ่งนี้โกนผมโกนคิ้วเลย
แต่หนุ่ยเก่งมาก
เสือค่ะเสือเดินค่ะเขา
ประทับใจ
เฮ้ยผม
บอกให้เดินชั้นสองเสือค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากนะที่ทนฟังกันนานมากไม่ได้ไม่ได้
คือเชื่อยังบางทีอ่ะฉันไม่ได้อยากไปไหนหรือทำอะไรบ้างนะแต่มันบิวฉันจนฉันต้องทำไงก็มันพูดอย่างนี้แหละ
ใช่
เดี๋ยวทุกคน ไม่ใช่หนุ่ยเท่านั้นที่บวชมีแต่คนบอกให้ผมไปบวชจริงเหรอให้บวช เดี๋ยวใจไม่แต่ผมเป็นพระ แบบนี้
เฮ้ย เฮ้ยอุ้ยอุ้ย
เป็นไง
เป็นไรอ่ะ
เป็นไง
เป็นพระจริง
ทำไมอ่ะ
ใส่แว่นด้วย
โอ้ย
ๆจริงๆเป็นพระเหมือนกัน
โอ
แต่เป็นพระวัดอะไรนะ
้
วัดป่าแล้ว
เฮ้ย
นี่คือข้างหลังอ่ะคือสิ่งที่ได้นอน
วัดป่าจริงเหรอ
จริงๆนี่คือกุฏิของตัวเอง
จังหวัดอะไรอ่ะ
เพชรบูรณ์
ว้าว
อ๋อวัดเลยที่ของที่วัดที่
เขาค้อ
เขาค้อเลย
ใช่ครับนี่ไงกุฏิ
ใช่
จริงจังไม่มีสิอ้าวพี่เก่งเคยไป
ไปบ่อยครับ
วัดนี้แหละ
ไปวัดที่นั่นบ่อย
วัดป่า
วัดป่าชัยชุมพล
ใช่
เจ๋ง